โดยเนาะกับสบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องอันกับพบพบสองสลานเนาะตอนีิสราก็อยู่ที่เงินของน้องหลอดเพิ่นน้องสมโอโดยกับกลังสาธิตการแบบยมน้ําที่ว่าพอมันรุดแหละมันก็เลยเห็นให้มันมันมันมื่นๆเขาต้องใส่เหื่อใส่แห้งเนาะจังน้ามันจังออกวาสันตาโดยก็คือแปลงมันเหี่ยนแล้วเนาะพ่อพี่น้องก็ต้องกับขอโทษขอพายรายเด้อที่มีแต่เสียงสลาเพราะว่าอวานนี้ไม่มืดแบตและสลาบ่หู้เนาะ โดยแล้วก็ถ้าให้ทางนองหลอดกับนอง,องโซเบิ่งกล้องไ้สละกาสิประมาณหนีเนาะเพราะว่าน้าผู้ต้องใส่แห้งมันทึงสีออกค่ะเลยออกออก,ออกน้อยหนึ่งเนาะโดยการทางทางแมถาวรนองโซอเป็นกับว่าความหมายก็คือบอกขอใจกันนะนะโดยสละจนเหือแตกเลยพ่อ่น้อย บรรยากาศเสียงกันอย่างเงียบๆนี่มีแต่เสียงสลานเนาะพาสลานมาพากเอายมซีหาบาาจังได้ต้องเม สบายดีนะทางยายนยะ่โ,โอลกะพากันวอากันจนลืมจนลืมสบายดีเลยพลอมพี่น้องเลยปู่เพื่อสิเต็มสลับไปลืมสังเกตไหมสัะนะ้นเนาะพลอพี่น้องโลยเออ ทางแกน้งุงโสมเป็นอธิบายทละฟังแต่ว่าเพิ่นบอกข้อใจว่ามันเป็นยังเพื่อนไปเก็บหมักถั่วมาตามกินสบายดีน้อง,งโสมสบายดีน้องร้อยแต่ดีสบายดียาย <c oughs> รอก,กันจนลืมพ่อยน้อยโดย บรรยากาศเงียบนะพี่น้องให้้องเราลองสูบเบองอ่ะ ทางทางทางน้องพิ่นอยากแบบเล่นพะักพักยังขนาดเสียงก็เงียงบเงียงบไม่ได้ยินดอกเสียงนิดหน่อยสองคนพอน้องเห็นได้ยินเสียงสล่านี่แหละพากันยุบหน้าเมือ่อยเลยจังเลยก็พาไปหาตะมักทัวเนาะนี่มักทัวร์ยายเพันเก็บมาให้เก็บมาตำกินตำกันนี่แหละ ขั้นตอนกนารตำสลาเป็นคนลงมือเองพี่เนาะใส่หมกเพชรห่ามากงั้นหมพ่อยายใส่อีกเป็นซิสลาจนหาเลย <c oughs> <c oughs> มักถั่วม,มันบบมันมดถึงน้ามันเลยเหี่ยว โดยเนาะทางน้องเราทางโซโโกันัง่งซอยที่ซอยที่ซอยสลาดเด้อเนาะทางน้องๆเปิดเป็นคนขยันนะพ่อยี่น้องโดย,โดยเป็นนัวใส่ตอนนี้ก็ลังใส่เป็นนัวใส่ล้ายแซ่บร้ายใส่ยแซ่บหน่อยใส่ลายพูกกับผมรุน <c oughs> มีจ่กเสียงมีเสียงมะกระลิงผมได้พ่อย,ยี่น้องเลยอ๋อ เหมือเนเ่ยโดยถ้าไม่ไปได้สลากอยากไปซอยพุ่มพุ่น้่อยไปหน่อย fc อะไรเขากระทาสลายุวสลานนอกทางนหนกะอยากไปซอยทางนอกนอกสองคนประวัติสงสารแต่ว่าสลามผมมียังไปซอยมีจะไปเห้อซอยเห้อซอยแห้งแหละพ่อยไปน้อยโดย ทางยายมันก็เด็ดตีอีกฉลาดจะติมตากลามหน่วยเลย,ยพี่น้องจากสามคนยังเลยนะแบบว่าไม้มันม่มีเอเอเนาะไฟ ขั้นตอนการลงมือตำแล้วเบ่งตอดมันม,อมีอี้มีแต่ปลาแดกผักบบเพ็ดกระเทียมเป็นนั้วใส่ปลาแดกลงไปสองบวง มันจะได้มีรสโลซัดจงขั้นตอนการซิมนี่แซฟเวอร์เลยพอไนเลยเห็นติดติลดบ,บ้าเสียง น้ำลายมันาวซิมน้ำล้ยไปดิน้ำลาอมัาแซ่บแซบ่บนีนก็สิได้ลงมือกินแล้วพอไนลองไปดิเข่ากาเป็นพงเลยได้พอแม่ลองอ้โดยค่ะเสียดายเนาะมันบูลดลยินเสียงตอนเวลากินตอนเวลาอยู่ผัว ลืมสังเกตยายมันมากินเพชรเด้น้องหลอดความแซ่บคิดว่าจนถัย่ยจนบุเรือเลยพอ่อยังไยทางหน้าสมโองเป็นเพชร <laughs> thân phết lên bằng chi nào mà cho hù hồi nào dài mình có thể phết cái điện đó ยายเป็นเหมือนงิงเลยแม่ยายเป็นกะน,นี่จะสลาดน้องส้โอเผ็ดน้องหลอกกินเอากินเอาดีแหละบรินเสียงวน้อยค่ำลาดพอแม่พี่น้องสิตกใจเสียงสลาดเนาะว้าเเพชรแห้งนี่พี่น้องออเยง รีสิปมายิบไปยิบไปมีติตอนดอกเพชร คำนี้ไงเลยนั่งกินไปกินมาเล่หวมือว้อไม่เต็นดักนะวยนั่ ทางหอดนี่กินเ้กินว่ากินเผ็ดนี่เผ็ดต้องเรียกน้ำเลยวแล้วพอเลยไม่ได้้องห้องหาทีน้ำกิน พปมาใจเสียงทั oh, oh ้งาดึงดังโอ้โหอืมอ่ะเมื่อกี้นี้ไม่เมื่อไฟกางมืเย็นไม่บอกโอเคนะพอดี่น้องด้วยแห้งเพชร Selamat pagi dah. Maji selamat pagi.